เวียนที่หลายๆคนทำว่าจริงเหรอรับซื้อจริงหรือเปล่าเหรียญละ สี่พัน เป็นไปได้เหรอเหรียญห้าบาทธรรมดาเนี่ยนะจะได้เหรียญละ สี่พัน จริงเหรอนะครับผมเหรียญสิบธรรมดาแบบนี้จะได้เหรียญละพันจริงเหรอนะครับผมนะวันนี้เอ็กพามาดูนะครับ เหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญห้าเหรียญสิบแล้วกันนะครับผมชุดนี้เป็นเหรียญห้าเหรียญสิบเอาให้ดูเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับที่มีราคารับซื้อนะครับผมนะบางเหรียญสูงถึง สี่พัน บางเหรียญสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเรามาดูบริการว่าทำไมถึงได้แพงทำไมถึงมีราคาขนาดนี้เริ่มต้นกันที่เหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแบบนี้นะครับผมนะโดยปกติทั่วไปแล้วเอ็กรับซื้อที่ สี่พัน ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับผมทำไมถึงมีราคาแพงเป็นเพราะว่านะครับผมเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนั้นนะจำนวนการผลิตมีแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญเท่านั้นจึงทำให้เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับผมนะเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแบบนี้นะครับผมรับซื้อเหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทจำนวนการผลิตมีแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับผมต่อไปเป็นเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมนะเอ็กรับซื้อที่เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผมจำนวนการผลิต หกหมื่นสองพัน เหรียญนะครับผมต่อไปเป็นเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดก็ยังขายได้นะครับผมนะเอ็กรับซื้ออยู่ที่เหรียญละห้าสิบถึงห้าร้อยบาทนะครับผมแล้วก็ใครที่มีเหรียญสิบบาทนะถ้าเป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เอ็กรับซื้อ ห้าแสน ถึงหนึ่งล้านเพราะว่าจำนวนการผลิตมีเพียงแค่หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นเห็นไหมครับว่าเพียงแค่ว่า หาได้ ได้ยากๆนะครับหาได้ยากๆพบเจอได้ยากก็มีราคาแล้วเพราะว่า เหรียญพวกนี้นะครับผมในกลุ่มนักสะสมเนี่ยเราจะเล่นความหายากนะครับผมเราจะชอบสะสมเหรียญที่หายากปีที่ผลิตน้อยๆนะครับผมนักสะสมชอบมากๆนะครับนะจึงทำให้มันมีราคาแพงและเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะเป็นเพราะว่ามันมีน้อยนะครับมันถึงได้มีราคาแพงนะรับจริงซื้อจริงเอ็นคอปฐมครับ